สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ลาภผลพูนทวี งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม ให้เลขเด่น สาม สี่ เก้า เลขชุดสองตัว สามศูนย์ สามหก สามแปด สี่ศูนย์ สี่หก สี่แปด เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าแปด อาจารย์เสือน้อย งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม ให้เลขเด่นบน ศูนย์ ชุดสามตัว สามเก้าศูนย์ เก้าศูนย์เจ็ด ชุดสองตัว ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ล่างให้เด่นเจ็ด สี่ตัวมาสองตัว เจ็ด ศูนย์ ห้า สาม เลขประชานิยม งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม ให้เลขเด่น สอง สี่ เจ็ด แปด เลขชุดสองตัว สองศูนย์ สองสาม สองห้า สองหก สองเก้า สี่ศูนย์ สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า แปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเก้า ในงวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม เลขเด่นหนึ่ง เข้าสองตัวล่าง หนึ่งหนึ่ง เลขเด่น ห้าสาม เข้าสองตัวบน ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ